วันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2569 เวลา 8:56 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสิงคโปร์ ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของสถาบันบำบัดและวิจัยเซลล์ขั้นสูงแห่งสิงคโปร์ หรือ ACTRIS เป็นสถาบันที่ตั้งอยู่ในศูนย์มะเร็งแห่งชาติสิงคโปร์ตั้งเมื่อปี 2563 เพื่อศึกษาวิจัยด้านการบำบัดรักษาด้วยเซลล์ เนื้อเยื่อและยีน พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพใช้งานทางคลินิกได้ตามมาตรฐานสากล รวมถึงสร้างระบบนิเวศด้านการแพทย์ของประเทศให้ก้าวหน้าทัดเทียมระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีหน้าที่เชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาล หน่วยวิจัย มหาวิทยาลัย และภาคอุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จัดฝึกอบรมแลกเปลี่ยนความรู้ และพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆร่วมกัน ทำให้เกิดนวัตกรรมทางการแพทย์ พัฒนาให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง ACTRIS มีห้องปฏิบัติการและห้องควบคุมคุณภาพที่ทันสมัยมีมาตรฐานสูง พัฒนากระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์บำบัดเซลล์ เนื้อเยื่อและยีน ค้นคว้าวิจัยเป็นประโยชน์ทั้งในสิงคโปร์และภูมิภาคอาเซียน ตัวอย่างการบำบัดรักษาและใช้งานจริงแล้วได้แก่ การรักษามะเร็งเม็ดเลือดด้วยคาร์ทีเซลล์ ผู้ป่วยที่รักษาด้วยคาร์ทีเซลล์จะต้องเก็บเซลล์ภูมิคุ้มกันของตนเองไว้ที่โรงพยาบาลก่อน จากนั้นจะส่งเซลล์ที่ดีไปยังสถานพยาบาลมาตรฐาน เพื่อผ่านขั้นตอนการปรับเปลี่ยนพันธุกรรม เพิ่มจำนวนเซลล์ที่ดี และทดสอบควบคุมคุณภาพตามมาตรฐาน ก่อนส่งไปยังโรงพยาบาลใช้ต่อไป การทำงานของ ACTRIS ใช้ทุนสูง แพง แต่ทำหนเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต เรื่องเศรษฐกิจการเงินสำคัญ เพราะการค้นคว้าวิจัย เครื่องมือต้องลงทุนมาก เป็นการแพทย์ขั้นสูง ช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านชีวการแพทย์ เชื่อมโยงงานวิจัยสู่การทดลองทางคลินิก และต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ได้ ในระยะยาวยังช่วยลดภาระเรื่องค่าใช้จ่ายของระบบสาธารณสุข เนื่องจากการรักษาโรคมีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นการลงทุนทางเศรษฐกิจควบคู่กับการพัฒนาสุขภาพประชาชน จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของสถาบันการแพทย์ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ SingHealth The Yuk NUS เป็นสถาบันที่ศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อประยุกต์ใช้ด้านการแพทย์ ส่งเสริมให้คนมีสุขภาพที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน เน้นเชื่อมโยงทรัพยากรธรรมชาติ อาหาร สมุนไพร และสิ่งแวดล้อม เข้ากับการแพทย์สมัยใหม่ การดำเนินงานของ BD Made เป็นการค้นพบว่าพืชมีสารให้ทั้งคุณและโทษ ศึกษาพืชพันธุ์ต่างๆ ลึกลงไปถึงเรื่องยีนทางพืช นำความรู้เหล่านั้นมาเป็นหลักในการพัฒนาใช้ประโยชน์ ไม่ได้ใช้ตามที่เชื่อกันมาแต่อย่างเดียว ศึกษา 3 ด้านหลักได้แก่ พืชสมุนไพรท้องถิ่นและภูมิภาค เพื่อค้นหาสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพนำไปพัฒนาเป็นยา หรือผลิตภัณฑ์สุขภาพ ต่อยอดภูมิปัญญาดั้งเดิม ให้สอดคล้องกับการแพทย์ปัจจุบัน ด้านอาหารและโภชนาการ ศึกษาคุณค่าทางอาหารพื้นถิ่นและผลต่อสุขภาพ เพื่อส่งเสริมการบริโภคอาหารที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรม สร้างพื้นที่สีเขียวและธรรมชาติในเมือง เพื่อใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน BDMed คิดนำเทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เช่น จีโนมิก ปัญญาประดิษฐ์ และเทคโนโลยีชีวภาพ ใช้หาความรู้ใหม่ๆ พยายามผลักดันให้นำงานวิจัยไปใช้จริงในเชิงการแพทย์ และดูแลสุขภาพในอนาคต การดำเนินงานของสถาบันบำบัดและวิจัยเซลล์ขั้นสูงแห่งสิงคโปร์ และสถาบันการแพทย์ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ SingHealth Duke NUS มีบทบาทสำคัญช่วยพัฒนาการแพทย์ยุคใหม่ของภูมิภาค ทางด้านการบำบัดระดับเซลล์และยีนเพื่อรักษาโรค และการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพของพืช เพื่อหาแนวทางรักษาที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้ทำให้ทราบว่าระบบวิจัยที่ได้มาตรฐาน การร่วมมือกันของสถาบันต่างๆ เป็นสิ่งสำคัญ ช่วยพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน เวลา 15:45 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องไลบรารี โรงแรมเฟรเซอร์เฮาส์ A Luxury Collection Hotel สิงคโปร์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางชลธีจันทรัชกูล อุปทูต สถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้ง3เหล่าทัพ พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ เวลา 18:45 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารรับรองพิเศษท่าอากาศยานชางงี เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 408 เสด็จพระราชดำเนินจากสาธารณรัฐสิงคโปร์นิวัฒประเทศไทย ใช้เวลาบินประมาณ 2 ชั่วโมงถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในเวลา 20:35 นาทีมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ อัยการ แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่สาธารณรัฐสิงคโปร์ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ทำให้เห็นความสำคัญของการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรัฐบาลสิงคโปร์คิดลงทุนจัดประชุม GYSS เพื่อรวมความรู้ความชำนาญ สร้างพื้นฐานทางวิชาการให้งอกเงย และเกิดความสัมพันธ์ทางวิชาการในหมู่นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่กับรุ่นเก่า ผลักดันให้นักวิจัยนำวิชาการทั้งมวล ขับเคลื่อนพัฒนาและแก้ปัญหาของประเทศ สร้างความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อสร้างภูมิภาคอาเซียนและโลก ให้เกิดความสุขและความสมดุลทางธรรมชาติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเห็นประโยชน์นี้จึงพยายามให้นักวิทยาศาสตร์นักวิชาการไทยนักศึกษาได้มีโอกาสเข้าร่วมการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลกมาอย่างต่อเนื่องสิงคโปร์มีนโยบายการใช้วิทยาการแขนงต่างๆนำมารวมใช้พัฒนาประเทศได้ทุกด้านคิดลงทุนด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีความรู้ที่สัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของโลกสร้างคนให้รู้จัก AI ใช้ AI รวบรวมข้อมูลเชื่อมโยงสิ่งต่างๆให้เกิดประโยชน์การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ครั้งนี้ทำให้เกิดความร่วมมือเกิดการพัฒนาและความสนใจทางด้านนี้มากขึ้นในไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา 15:19 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะพราหมณ์ที่ประกอบพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของเครื่องพิธีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โอกาสนี้พระราชทานเงินแก่พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์ด้วย พระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายเป็นพิธีกรรมสำคัญในศาสนาพราหมณ์เพื่อบูชาสรรเสริญพระอิศวรหรือพระศิวะซึ่งตามธรรมเนียมเชื่อว่าจะเสด็จลงมาเยี่ยมโลกทุกสิ้นปีเป็นเวลา10 วันโดยจะมีการถวายบูชาข้าวผลไม้และผักแด่พระอิศวรและเมื่อพระอิศวรเสด็จกลับแล้วเชื่อว่าพระนารายณ์หรือพระวิษณุจะเสด็จมาประทานพรบนโลกมนุษย์เป็นเวลา5 วัน
เวลา 6:50 น.วันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสและวัดบวรนิเวศวิหารพระพิธีธรรมแต่ละคณะจะมีหัวหน้าพระพิธีธรรมทำหน้าที่ควบคุมจังหวะและทำนองการสวดให้ถูกต้องตามแบบฉบับหลวงการสวดจะเป็นแบบคู่เรียกว่าสวดคณะผลัดรับส่งกันอย่างสม่ำเสมอมีจังหวะและเสียงประสานเฉพาะเรียกว่าทำนองหลวง และห้วงเวลา 19 นาฬิกาหม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพในการพระพิธีธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดราชสิทธารามสวดพระอภิธรรมถวายพระบรมศพการศึกษาพระอภิธรรมทำให้เข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ดียิ่งขึ้น สำหรับท่านที่ใคร่ในพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้วถ้าได้ศึกษาพระอภิธรรมประกอบจะทำให้เข้าใจซาบซึ้งถึงแก่นความจริงที่ถูกต้องตามหลักพระธรรมคำสั่งสอน เวลา 11 นาฬิกาพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารและวัดจักรวรรดิราชาวาสสีพระพิธีธรรมแสดงถึงปริศนาธรรมเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้คำนึงถึงอนิจจังความไม่เที่ยงของชีวิตโดยสีเหลืองธาตุลมแทนลมหายใจที่หยุดลงสีแดงธาตุไฟหมายถึงความอบอุ่นที่มอดดับลงเหลือแต่ความเย็นสีน้ำเงินธาตุน้ำคือความชุ่มชื้นในร่างกายที่เสื่อมสลายไปตามกฎธรรมชาติและสีเขียวธาตุดินแทนสิ่งที่เหลือสุดท้ายคือโครงกระดูกซึ่งจะกลับคืนสู่ดิน เวลา 16:50 น.พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพในการพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหาร4รูปและวัดจักรวรรดิราชาวาส4รูปสวดพระอภิธรรมถวายพระบรมศพ พระพิธีธรรมถือเป็นผู้มีความรู้ความชำนาญในการสวดรู้ระเบียบปฏิบัติในงานหลวงผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีโดยจะมีพระพิธีธรรมประจำพระอาราม4รูปแต่ไม่ได้ตัดสิทธิพระสงฆ์รูปอื่นๆเพื่อสืบทอดวิธีการซึ่งมีเอกลักษณ์และทำนองสวดของแต่ละพระอารามตลอดวันนี้มีหน่วยงานคณะบุคคลและประชาชนไปกราบถวายบังคมพระบรมศพอาทิประชาชนจากจังหวัดสมุทรสาครสระแก้วสระบุรีผู้บริหารและบุคลากรจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีบริษัท BCPG จำกัดมหาชนบริษัทเจริญโชคชัยมาศจำกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมมูลนิธิกุมารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระอุปถัมภ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยและครอบครัวกิตติขจรด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อให้พสกนิกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพไว้ทุกข์หากมีข้อสงสัยสอบถามบริการสายด่วน 1818 เพื่อให้ข้อมูลและคำแนะนำเกี่ยวกับการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทั้งเรื่องเส้นทางการเดินทางการแต่งกายช่วงเวลาที่อนุญาตให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพที่แบ่งเป็น4ช่วง
นายพลากร สุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือและคณะอนุกรรมการเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้แก่ถุงพระราชทานและเสื้อกันหนาวเด็กไปมอบแก่ประชาชนและผู้ปฏิบัติงานณโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถดอยม่อนล้านอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้จัดตั้งสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงดอยม่อนล้านเพื่อส่งเสริมให้ราษฎรปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่โดยโครงการได้ส่งเสริมการปลูกกาแฟบ๊วยพลับหม่อนพืชผักเมืองหนาวต่างๆรวมทั้งส่งเสริมงานศิลปาชีพมีการจ้างงานภายในสถานีทำให้ราษฎรมีรายได้ประจำถ่ายทอดความรู้ในการทำการเกษตรที่ถูกต้องเหมาะสมกับสภาพพื้นที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองได้เป็นอย่างดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในปีงบประมาณ 2568 และ 2569 สำนักงานกปร.ได้สนับสนุนงบประมาณจัดทำแปลงตัวอย่างถาวรเพื่อศึกษาความหลากหลายทางระบบนิเวศส่งเสริมการทำระบบวนเกษตรให้แก่ประชาชนในพื้นที่ซ่อมแซมระบบการกระจายน้ำสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กจัดทำบ่อพักน้ำเพื่อการเกษตรบ่อพวงก่อสร้างถังเก็บน้ำและก่อสร้างฝายต้นน้ำแบบคอกหมูเพื่อให้เกิดการพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดปัจจุบันมีแนวทางการขับเคลื่อนกระบวนการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่มาใช้ในการขับเคลื่อนโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงดอยม่อนล้าน ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานณกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 335 ตำบลทุ่งข้าวพวงอำเภอเชียงดาวพร้อมตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลและให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติงานกับรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับงานด้านความมั่นคงในพื้นที่
ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวงไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และสมาชิกเกษตรกร51ชุดพร้อมมอบเสื้อกันหนาวพระราชทานสำหรับเด็ก23ตัวศูนย์พัฒนาโครงการหลวงป่าเมี่ยงครอบคลุมพื้นที่ 10 หมู่บ้าน 860 ครัวเรือน มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตควบคู่กับการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติส่งเสริมการปลูกกาแฟเพาะเห็ดหอมและเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านประมงบนพื้นที่สูงมีบ่อเลี้ยงปลาเทราปลาเรนโบว์เทราเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้แก่เกษตรกรในพื้นที่และหน่วยงานที่สนใจในช่วงบ่ายเดินทางไปยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกอำเภอแม่ออนเชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวงไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และสมาชิกเกษตรกร 68 ชุดและเสื้อกันหนาวพระราชทานสำหรับเด็ก 37 ตัวศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกครอบคลุมพื้นที่ 5 หมู่บ้าน 405 ครัวเรือนโดยส่งเสริมการผลิตพืชภายใต้มาตรฐาน GAP ได้แก่เห็ดหอมเห็ดนางรมฮังการีแมคคาเดเมียวานิลาและการปลูกไม้ดอกและเนื่องจากเป็นพื้นที่ผลิตกาแฟคุณภาพและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจึงมีแผนจะจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้กาแฟโครงการหลวงแบบครบวงจรปัจจุบันมีสมาชิก 323 คนโดยปี 2568 ผลผลิตสร้างรายได้มากกว่า 45 ล้านบาท
ที่โรงเรียนศรีอุดมวิทยาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ไปให้บริการตรวจสุขภาพแก่เยาวชนโดยมีนายทากุลพานิชรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีพร้อมกันนี้ฝ่ายโครงการตามพระดำริและงานส่วนพระองค์ได้จัดกิจกรรมโครงการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อาสาสนุกปันสุขเพื่อน้องปี 2 จัดกิจกรรมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและอุปกรณ์กีฬาแก่เด็กนักเรียนด้วย โดยมีนักเรียนเข้ารับบริการตรวจสุขภาพ 56 คน โดยกลุ่มโรคที่พบมากได้แก่ระบบทางเดินหายใจ 46 คน การได้รับพระเมตตาและความห่วงใยในครั้งนี้สร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านโซกม่วงอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 4 เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่คณะครูบุคลากรและนักเรียนตลอดจนรับทราบปัญหาอุปสรรคและข้อขัดข้องเพื่อนำไปสู่การหาแนวทางพัฒนาโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโอกาสนี้ได้ตรวจเยี่ยมอาคารสาธารณูปโภคและแปลงปลูกผักสวนครัวพอเพียงพร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานนักเรียนที่สร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนและวันนี้องคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาณโรงเรียนบ้านสันหีบอำเภอศรีสัชนาลัยซึ่งได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาโรงเรียนเพื่อสร้างเด็กนักเรียนให้เป็นคนดีมุ่งเน้นการพัฒนาครูยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมวินัยและทักษะชีวิตเพื่อสร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพและเป็นคนดีของสังคมต่อไป จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนอนุบาลศรีสัชนาลัยอำเภอศรีสัชนาลัยเป็นประธานเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างเครือข่ายโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาต้นแบบคุณธรรมแรงบันดาลใจสู่การพัฒนาขับเคลื่อนคุณธรรมในสถานศึกษาซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 มกราคม 2569 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและแนวทางในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมพัฒนาศักยภาพในการบูรณาการกระบวนการเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมให้เข้ากับการจัดการเรียนการสอนและการบริหารสถานศึกษาอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างและพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาในโครงการให้สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขยายผลการดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนโดยมีผู้บริหารครูและบุคลากรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 2 และโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา 10 แห่งรวม 333 คนเข้าร่วมอบรม